นี่มารีวิวแบบภาพรวมนะครับเนาะเดี๋ยวจังสิมาลงรีวิวเป็นขั้นๆให้ดูก่อนนะครับมันนี่ภาพรวมก็คือ รถคันนี้ก็เริ่มเตรียมพื้นหลังคาแล้วนะครับตัวถังนะแล้วหมดแล้วนะครับรอบนอกแล้วหมดเลยนะครับอันนี้ก็ล่อคิ้วเขาของพ่นนะครับคันนี้ล่อคิ้วเขาของพ่นนะครับ คันนี้ก็คือล่อสีเซ็ตตัวดีๆลูกค้าบ่เร่งนะครับก็เลยปล่อยปล่อยแห้งๆแบบสนิทเลยคือรถผมเลยครับรถผมอยู่ฝั่งพุ่นผมสิให้เบิ้งนะครับรถสร้างเองยังบ่รีบเลยครับต้องทาเอายานงานบ่ค่อยดีคันนี้ก็งานเกรดซี่เนาะอันนี้ก็เตรียมพื้นเกือบซีแล้วแล้วนะครับอันนี้ก็ทาให้มันแห้งอีกหนาหนึ่งนะครับให้แห้งเป็นหนาๆไปนะครับผมอันนี้คือระบบงานของทางอูนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ คันนั้นก็คือ วีออสเจนสามคันที่ว่าลูกค้าบ่เร่งนะครับนั่นแหละมาตากแดดนะครับออกจากห้องพ่นเรียบร้อยแล้วมาตากแดดอีกมือหนึ่งนะครับเพื่อที่จะคัดเงานี่นะครับวีออสเจนสามของไผก็ดูเอานะครับคันนี้ อันนี้ยังท่านได้คัดเงานะครับอันนี้คันนี้ยังท่านได้คัดเงาเด้อวีออสเจนสามคันนี้ก็นัดส่งวันพฤหัสนะครับเอ็กคอร์ดนะครับเอ็กคอร์ดคันนี้งาน B นะครับงาน B นี่งาน B นะครับ อันนี้ส่งมื้อนี้หลังเที่ยงนะครับคันนี้สีฟ้า สีฟ้าส่งหลังเที่ยงนะครับมื้อนี้ กำลังประกอบนะครับอะไรประกอบเตรียมส่งลูกค้า สร้างผมหลายอยู่แล้วครับ ส่วนอันนี้รถผมเองครับ คันนี้ผมบ่ให้สร้างเร่งครับให้ทำแบบสีแห้งไปเป็นช่วงๆพื้นแห้งเป็นช่วงๆแล้วก็ค่อยทำไปนะครับคันนี้รถผมใส่เองที่ใส่เองนะครับ แล้วก็สิขายน้ำแหละครับคันนี้หลอกสีเบิร์ดคันอันนี้แต่งเป็น อีโวนะครับแต่งข้างเป็น อีโว มิซูซิเดียแต่งข้างเป็น อีโวนะครับเครื่องเป็น สาม เอส สองร้อยแรงม้านะครับผมคันนี้ความความเร็วสองร้อยขึ้นถ้าบ่ถึงสองร้อยบ่ต้องเอาไปผมกล้าเว้าได้เลยคันนี้แห้งจริง คันนี้ก็เป็นของดากอนไอครับดากอนไอรถไถนอกมน นี่ดากอนไอคันนี้ลูกค้าเพิ่มพ่นไตพ่มมานะครับพ่นไตพ่มมา ขอเบื้องในนะครับครับ ครับนี่เพิ่นเพิ่มไตพ่นไตพ่มมาอันนี้ผมก็ยังไม่ทันได้พ่นให้เพิ่นนะครับนี่ เห็นว่าครับอันนี้อูเกาอูเกาเด้อครับเขาเฮ็ดมาแล้วเขาบ่ได้พ่นกันสนิมให้รถคันนี้เคยโดนอุบัติเหตุขางมาหนักอยู่ อันนี้เสียเงินเพิ่มเด้ผมไม่ได้เฮ็ดให้ฟรีนะครับ อ่าครับ แล้วก็ไปดูขั้นต่อไปครับ สร้างผมน่ะหลายอยู่แล้วครับสร้างนะเห็นว่าสร้างผมเนี่ยยุดไปอีกหลายคนเลย อันนี้ก็แท็กซี่เนาะแท็กซี่ขั้นที่ผม อ่ารับงานมาเป็นงานเจ็ด บี ขั้นนี้ก็เนี่ยท่านในรีวิวหลายเขาก็สิเริ่มนะครับเพราะสิเริ่มตามช่วงงานของมัน ถ้าขั้นใดขั้นตอนมันเริ่มไล่ไล่ไล่แล้วผมก็สิ เร่งให้แล้วก็ ลงคลิปให้ลงดูดู เพื่อสิได้เห็น คันนี้ก็นาวารามาไหมอันนี้ก็มาตัดปลาผุซ่อมสีเห็ดสี คันนี้ก็นิสสัน เอ็น วี นะครับ เอ็น วี กำลังไล่ยองอยู่ครับนี่ กำลังไล่อยู่นะ คันนี้ เอ็น วี เนาะ แล้วก็ไปดูขั้นไม่ก็ได้ อันนี้เป็นคลิปร่วมนะครับคลิปร่วมๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปแบบสั้นๆให้นะครับตัดคลิปแบบสั้นๆให้เอา ว่ารถของไผถึงขั้นตอนใดเอาเนาะแต่ตอนเช้านี้มาลงให้เบิ่งก่อน อันนี้ คันนี้ตองหนึ่งเท่าแลมโบ เท่าแลมโบ ตัวนี้นะครับ เขาห้องพ่นเลยเด้อครับอันนี้รอคิว รอคิวเข้ามาโดนด้วยกันเขาก็สิได้เขาห้องพ่น สปอตไลท์กันท่านแล้วอยู่ อันนี้อากาศเมื่อนี้เด้ออากาศเมื่อนี้อากาศเปิดคักเห็นไหมอากาศเปิดคัก สร้างผมนี่หลายแห้งเต็มอูอยู่ แล้วก็นี่ก็แท็กซี่แท็กซี่เริ่มแล้วครับนี่ เริ่มเตรียมพื้นแล้ว นี่แท็กซี่ แล้วก็ไปเบื้องข้างในนะวันนี้ อันนี้โดยร่วมภาพร่วมยูอูข้างนอกนะครับงานที่จัดเป็นระบบนะครับโซนนั้นสิเป็นเตรียมพื้นนะครับ ไอโซนหมุนสีฟ้าที่เป็นล่างทำความสะอาดประกอบนะครับคัดสี โซนนี้เตรียมพื้นนะครับเตรียมพื้นแล้วโซนฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเคาะดึงจัดส่งนะครับ ดึงจัดส่งแต่ว่า ถ้าเป็นทางในนี่จะเป็นจุดลอกสีนะครับจุดลอกสีเตรียมพื้น นี่คือระบบงานของอูนะครับ จุดลอกสีเตรียมพื้นขั้นนี้ก็ถาคนลงเมื่อเอื้อนน่าเมื่อเอื้อนที่ได้เริ่มให้แล้วครับเมื่อเอื้อนนี่ที่ได้เริ่มให้ละ ลอกสีแล้วเรียบร้อยแล้วล่างรอดูว่าสนิมมันจะขึ้นจุดใดอีกพอที่ได้เก็บไปทีเดียวเลยเห็นไหมลอกมาเละครับผมนึกบอกว่ารถเกินสิบปีแนะนำให้ลอกสี ขนาดศูนย์เขายังรับประกันแค่สองปีเนาะครับแต่บางคนมาให้ผมรับประกันนี่ผมรับประกันให้บ่ไหวเด้อครับเด้อ เล็กนะ มันสนิมมันขึ้นมากได้สมัยใดแล้วอู้รับประกันยังแค่สองปีแล้วรถแต่ละคันมาเฮ็ดจักปีแล้ว ก็เบิ่งเอาครับใส่มาจักปีแล้ว แบบรับประกันผมก็มีให้แล้วแต่งบลูกค้าเลยอยากได้รับประกันจักปีแจ้งมาได้เลย คันนี้กับแท็กซี่บดป้ายงาน A โปรแลกเกอร์นกแก้วโปรแลกเกอร์นกแก้ว เตรียมพื้นก้อเล็กไว้เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก้อเล็กเด้อยังทันได้เตรียมพื้นอยู่ให้มันแห้งไปสนิทเลยเพราะว่าลูกค้าเขาบ่รีบคลิปยาวแน่เนาะคนเบิ่งก็สิเบื่อแน่ซ้ำนี่ละกันมื้อนี้โอเคครับผม